สะพานมังกร หรือ Dragon Bridge สัญลักษณ์แห่งการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศเวียดนาม ที่เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม ด้วยสถาปัตยกรรมอันประณีตงดงาม ที่หลอมรวมเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานของเวียดนามเมื่อกว่า หนึ่งพัน ปีมาแล้ว ทำให้สะพานแห่งนี้กลายมาเป็นแลนด์มาร์คที่โดดเด่นของดานังอย่างไม่อาจปฏิเสธได้เลยค่ะ สะพานมังกร เป็นสะพานข้ามแม่น้ำฮัน ที่เมืองดานัง ประเทศเวียดนาม ทำหน้าที่เชื่อมเส้นทางสัญจรระหว่างสนามบินนานาชาติดานัง ที่อยู่ห่างออกไปราว สาม กิโลเมตร กับถนนหลักหลายสายในเมืองดานัง สะพานแห่งนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบ ออกแบบโดยที่ปรึกษาวิศวกรรม Ammann and Whitney และกลุ่มหลุยส์เบอร์เกอร์ โดยสะพานนั้นถูกออกแบบและสร้างในรูปร่างของมังกรสีทองขนาดมหึมาอย่างที่เห็นค่ะ ช่วงสะพานหลักสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง ตัวสะพานมีความยาว หกร้อยหกสิบหก เมตร กว้าง สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมตร โดยมีถนน หก ช่องทางจราจร ใช้งบประมาณการสร้างร่วม หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดง หรือประมาณ แปดสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ สะพานมังกรเปิดให้บริการสู่ประชาชนเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม คริสตศักราช สองพันสิบสาม ในวาระการฉลองครบรอบ สามสิบแปด ปีอิสรภาพของเมืองดานังค่ะ นอกจากความสวยงามอลังการที่มีให้ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาได้ชมเป็นปกติอยู่ในทุกๆวันแล้ว ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน เรายังจะได้ชมการแสดง ลมหายใจแห่งไฟอีกด้วยนะคะ โดยตัวมังกรที่ถูกประดับประดาด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดวง จะส่องสว่างในยามค่ำคืน และเปลี่ยนสีสันไปมาบนตัวมังกรอย่างสวยสดงดงาม และที่พิเศษไปกว่านั้นคือ เมื่อถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา มังกรสีเหลืองทองตัวนี้ก็จะพ่นไฟและน้ำ ราวๆสิบกว่าลูก สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ที่เฝ้ารอชมได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวนี้ ปริมาณนักท่องเที่ยวจะค่อนข้างหนาแน่นมากๆ โดยเฉพาะบนตัวสะพานที่จะปิดการสัญจรของรถ เพื่อให้คนเดินเท่านั้น นักท่องเที่ยวบางส่วนจึงเลือกใช้บริการล่องเรือ เพื่อที่จะได้รับชมการแสดงอย่างใกล้ชิด และดื่มด่ำกับบรรยากาศรอบๆแม่น้ำฮันค่ะ นอกจากนี้บริเวณริมแม่น้ำใกล้ๆกับส่วนหัวของสะพานมังกร ก็จะมี Riverside Park พื้นที่สาธารณะเลียบแม่น้ำ ซึ่งเป็นทางเดินกว้างขวาง และเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมต่างๆอย่างคึกคักอยู่ตลอดทั้งปีค่ะ หากเดินมาเรื่อยๆ ก็จะพบกับ Love Bridge มีลักษณะเป็นทางเดินเล็กๆ ยื่นออกไปในแม่น้ำ บริเวณนี้เองค่ะ เป็นจุดที่เรียกว่าอบอวลไปด้วยความโรแมนติกแบบสุดๆ เพราะคู่รักหนุ่มสาวมักจะเอาแม่กุญแจ Love Lock มาคล้องไว้กับราวสะพาน เพื่อเป็นสัญญามั่นแห่งรักนั่นเอง ถัดจาก Love Bridge มานิดหน่อย ก็จะเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์ Carved Dragon สัตว์เก่าแก่ตามคำเล่าลือในนิทานปรัมปราของเวียดนาม ตัวเป็นปลา หัวเป็นมังกร สร้างจากหินอ่อนน้ำหนัก สองร้อย ตัน ความสูง เจ็ดจุดห้าศูนย์ เมตร ที่กลายมาเป็นมาสคอต และอีกหนึ่งจุดเช็คอินยอดนิยมของเมืองดานัง ซึ่งจากจุดนี้เราจะได้เห็นทัศนียภาพสวยๆของสะพานมังกรสีทองอร่าม ที่ทอดตัวข้ามแม่น้ำฮันได้อย่างดีเยี่ยมเช่นกันค่ะ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ กับความสวยงามและอลังการแบบระยะประชิดของ Dragon Bridge ที่ PALANLA ได้นำมาฝาก เป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งของเมืองดานังเขาจริงๆค่ะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ